เอาเลยครับผมวันนี้เนี่ยผมอุ้มเมอร์นะครับก็จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยโซโล่ยังไงให้ rank บวกขึ้นแกนนะครับผมทุกคนครับมันก็จะเป็นเซตที่ผมแบบเซตมาแล้วก็ลงตัวที่สุดแล้วนะใน patch นี้นะครับแล้วก็ในตอนนี้ด้วยเซตตัวละครของเรานะครับอันแรกนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวโคโน่นะครับก็จะแบบว่ามีสนามพลังป้องกันแม่เหล็กความเสียหายนะครับประมาณ6วินะครับ cooldown ประมาณ110วินะครับผมแล้วก็ลูน่านะครับก็คือเพิ่มอัตราการยิงให้กับเรานั่นเองประมาณ 8% นะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับ 15% ประมาณนั้นแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวลูน่าที่เรามาก็คือมันช่วยให้เราแบบยิงหัวง่ายนั่นเองนะครับผมอันต่อไปคือฮายาโตะนะครับเมื่อเลือดเราลดเนี่ยเราก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นนะครับผมประมาณนั้นอันต่อไปเนี่ยก็คือจัสตินบีเบอร์ครับผมเป็น skill ที่ทำให้เราเนี่ยถึกนะครับพอเราแบบมี EP อะไรแบบนี้เนี่ยเราก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะครับเป็น skill ที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับจัสตินบีเบอร์นะครับทำไมเราไม่แนะนำสกายเลอร์นะครับเพราะว่ามันมีปืน RPG เข้ามาครับและ RPG เนี่ยยิงแค่2นัด ice wall ละลายครับผมทุกคนครับใช่ไหมและ ice wall ละลายคือเราแบบไม่ต้องไปพึ่งสกายเลอร์แล้วไงทุกคนแล้วก็แบบโคโน่ดีกว่ามาป้องกันเราอะไรแบบนี้นะครับเวลาเราแบบพันยาช้านะครับหรือว่าโดนเขาจ่อ ice wall รัวๆเนี่ยเราก็กางโคโน่นะครับผมเพื่อป้องกัน RPG ได้ด้วยคือแบบมันครบเครื่องไงครับและแบบนี้เนี่ยคนเล่น RPG คือเยอะมากนะครับดังนั้นก็เอาโคโน่มาก็จะคุ้มที่สุดนะครับผมส่วนคู่หูนะครับก็คือเจ้าตัวนกนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับก็จะเป็น skill เหยี่ยวเหินนะครับผมเพิ่มความเร็วในการล่อนตัว 45% นะครับประมาณนั้นส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเจ้าตัวกองไฟนั่นเองนะครับคือมันจะทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูเลือดได้แบบว่าเร็วนะครับแล้วก็ EP แล้วมันก็เหมาะกับจัสตินบีเบอร์ด้วยคือถ้าเราไปเล่นเป็นสายนี้เนี่ยมันจะเล่นแบบบู๊ก็ได้จะเล่นแบบระยะไกลก็ได้นะครับผมประมาณนั้นคือถ้าเราแบบว่าโดนศัตรูแบบยิงเจ็บๆเนี่ยเราวางกองไฟปุ๊บนะครับแล้วก็กางโคโน่ให้แบบว่าเลือดเราแบบมัน regen เนี่ยมันก็กลับมาสู้กับศัตรูได้แบบรวดเร็วใช่ไหมทุกคนประมาณนั้นนะครับกองไฟก็จะเหมาะกับสายที่แบบว่าเล่นแบบพันยาไม่ค่อยติดแบบผมอ่ะแต่จริงๆกองไฟก็โกงนะเป็น item เสริมที่แบบว่าติด meta เลยนะในตอนนี้นะครับคือพลาดไม่ได้ไปทุกคนต้องไปจัดไปครับผมเราลุยกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เทคนิคการโดดเครื่องบินเนี่ยผมแนะนำว่าโดดในท้ายเครื่องแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเคสทาวหรือว่าเกาะแก้วเนี่ยพยายามแบบว่าโดดฝั่งนี้เอาแล้วกันนะครับถ้าเป็นวงฟ้าเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงไปก่อนก็ได้เผื่อคนไปเล่นวงฟ้ากันเยอะนะครับก็หลีกเลี่ยงกันไปทางนะครับแล้วก็เมืองเดือดๆเนี่ยถ้าเราไม่อยากไปยุ่งก็คือแบบไม่ต้องยุ่งนะครับจริงๆเนี่ยเกมนี้เนี่ยผมก็จะไปเกาะแก้วนะครับเป็นการโดดท้ายเครื่องนะครับการโดดท้ายเครื่องเนี่ยมันจะช่วยเราแบบว่า save การมาทานในช่วงต้นเกมนั่นเองนะครับผมให้เราแบบมาได้ยิงประมาณกลางเกมเอาแล้วกันนะครับผม ประมาณนั้นนะครับเกมนี้เนี่ยผมก็จะพาเล่นแบบสไตล์แบบสายเดินเกมนะครับสาย chill แหละ สาย chill เลยสายเดินเกมแบบอุ้มเมอร์นะครับมัน chill อยู่แล้วประมาณ600เมตรเราก็กระโดดได้นะครับแต่ละเมืองเนี่ยมันก็จะแบบว่ามีระยะการโดดไม่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เมืองเกาะแก้วกับหอดูดาวเนี่ยประมาณ600เมตรนะครับก็คือเรา mark ไว้ที่ตัวเมืองนะครับแล้วก็โดดถึงแน่นอนครับผมประมาณนั้นนะสำหรับเกาะแก้วกับหอดูดาวนะครับส่วนเมืองพีคเนี่ยต้องประมาณ500เมตรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนนะผมก็แบบไม่ค่อยรู้มากหรอกทุกคนเอาจริงด่านใหม่เนี่ยเราแบบไม่ค่อยเจอนะครับเวลาโซโล่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะทุกคนนะ ต้นซีซั่นก็เจอบ่อยอยู่นะแต่แบบพอแบบมาแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเจอนะครับผมระหว่างนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ฟาร์มเนี่ยก็สังเกตดูคนนะเผื่อแบบมันจะมีตัวมานั่นเองนะครับผม จริงๆก็เล่นปืนแบบโกงๆได้เลยนะครับเนี่ยและปืนในช่อง3เนี่ยเราควรที่จะหยิบ RPG นะครับผมเห็นปะ RPG เนี่ยหยิบมาเลยนะครับผมประมาณนั้นคือเป็นปืนที่โกงมากนะครับผมแต่ถ้าใครอยู่วงฟ้าเนี่ยและเจอ RPG ผมบอกเลยว่าโอ้โหบันเทิงมหาตาลัยเลยแหละถ้าใครไปเจอนะคือแบบโกงมากๆครับผม RPG ผมบอกเลย ระหว่างนี้เราก็ฟาร์มเรื่อยๆครับฟาร์มเรื่อยๆครับผมทุกคน ฟาร์มจนเกราะของจะ full เลยแหละปืนที่ผมแนะนำเล่นเนี่ยก็จะเป็นปืน SCAR นะครับ SCAR เวลเนี่ยจะโกงแล้วก็ M4 ก็พอได้นะแต่มันก็อาจจะแบบไม่โกงมากนะครับสำหรับ M4 มันอาจจะแบบเบานิดนึงนะแต่ถ้าใครถนัดพวก SCAR VS 3เนี่ยก็ได้นะ VS ก็พอเล่นได้นะครับผมแต่ถ้าอยากเอาแบบชัวร์ๆเลยคือ SCAR ผม SCAR แนะนำเลยปืนเดียวแหละตอนเนี้ย ปืนอื่นผมไม่ค่อยชัวร์ไงทุกคนไม่ใช่อะไรนะไม่ค่อยชัวร์กับมันเท่าไหร่เว้ยคือแบบไปเล่น M14 มามันก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่ไงแต่ถ้าปืนอันดับ2เนี่ยผมแนะนำก็จะเป็น M4 แล้วกันนะครับผม M4 ก็จะแบบใส่ scope 2ก็จะแรงเหมือนกันครับ แล้วมีตัวขี่รถว่ะ จังหวะนี้ต้องเปิดแล้วแหละ โอ้โหไม่ทันว่ะ เขาขี่รถไปแล้วครับผมโอเคช่างเขาแล้วกันครับ น่าจะเป็นสายแคมนะครับผม ดีนะเขาไม่ยิงเรานะครับจริงๆการเดินฟาร์มแบบโล่งๆแบบนี้มันอันตรายนะครับผม เอามีตัวเหรอ เอาตัวเหรอนะ ผมนึกว่าต้นอะไร คนนี่หว่าน่าจะเน็ตหลุดนะครับคนนั้นน่าจะโดนแบบแม่ใช้แบบล้างจานกรอกน้ำนะครับ เนี่ยพอเราเดินโล่งๆนะครับระวังเลยเราอาจจะโดนแบบสองทางไว้ทุกคน เราอาจจะโดนสองทางนะครับอันนี้ระวังเลยยังดีนะครับที่ตัวขี่รถอ่ะเขาแบบไม่กล้าสู้กับเรานะผมไม่แนะนำแบบมาเดินโล่งๆแบบนี้นะเอาจริง <laughs> โดนโล่งๆแบบนี้คือแม่งเสี่ยงมากพูดเลยเดินโล่งๆแบบนี้คือเสี่ยงจริงๆนะครับผมสำหรับการเดินโล่งๆพยายามถ้าเราเดินโล่งๆแบบนี้จริงๆเนี่ยจังหวะที่เราจะเอาตัวรอดก็คือเราจะต้องมีไอ้วอลนะครับประมาณ3ลูกแล้วก็หลบฝั่งต้นไม้เอาแล้วกันนะครับผมมันก็แบบอาจจะแบบไม่โล่งมากนะอาจจะแบบมีเหลี่ยมเล่นอยู่นะครับก็คือแบบหลังต้นไม้อะไรงี้นะ โอเคเดี๋ยวผมแลกเกาะก่อนนะครับเกาะโอ้โหแล้วก็แลกเจ้าตัวเสริมหมวกครับผมเสริมหมวกนี่คือห้ามพลาดนะทุกคนนะใครไม่แลกนี่คือแบบโดน AC 80เม็ดเดียวคือแบบหมวกแตกเลยนะเว้ยคือแบบหายเลยนะคือแบบไปเริ่มเกมใหม่อ่ะ อันนี้ก็จะช่วยกันเราได้นะครับเวลาเราเจอปืนแบบประเภทแบบนัดเดียวนะอยากจะลองแบบงั้นหัวเขาไงแบบเอ้ยใครแม่งคมกว่ากันวะอะไรเงี้ยเราก็ซื้อของแต่งหมวกมานะครับอันนี้ก็จะดีกว่า เยอะเลยแหละ ตอนนี้คนเหลือประมาณ27แล้วครับเหลือสักประมาณ20นะครับแล้วค่อยเดินเกมนะจริงๆการไต่แรงโซโล่เนี่ยอันนี้เนี่ยถ้าเราแบบไม่จำเป็นจะต้องแบบไปเน้นเก็บ kill มากก็ได้นะครับอย่างน้อยเอาสักประมาณ5 kill ก็พอนะคือแบบ basic เลยคือ5 kill นะครับผมคิดว่านะประมาณ5 kill นี่คือแบบเริ่มจะแบบพอดีแบบเหมาะเจาะแล้วนะถ้าเป็นไปได้ก็ประมาณ10 kill เลยครับถ้าเราแบบว่าไม่แบบเน้นอันดับนะประมาณ10 kill ก็กำลังดี แต่ถ้าเราแบบเน้นอันดับนะครับก็แนะนำว่าประมาณ5 kill ก็ได้แบบ safe ไว้ก่อนถ้าคนเหลือ20คนเนี่ยเราก็สามารถเดินเกมได้เลยนะครับถ้าแบบว่าของเรา full นะถ้าของไม่ full เราจะฟาร์มให้แบบว่าจนกว่าเราจะพอใจก่อนก็ได้ไว้ทุกคน ถ้าเราพอใจใน ของเราแล้วเนี่ยเราก็แบบออกมาเดินได้ครับผม มันก็จะสบายใจนะครับไปซื้อยามาพร้อมทุกอย่างพร้อมลุยดุดันไม่เกรงใจใคร ใหม่ฟอร์ดเรปเจอร์เรนเจอร์โอ้ยเจอที่อ่านวงด้วย โอ้โหโคตรดี ดีจัดเลยดีจัดเลยเจอที่อ่านวงแบบนี้คือสบายครับผมเวลาไปเล่นในวงเนี่ยคือสบายเลยรู้ว่าควรเล่นจุดไหนนะครับเพราะว่าโซโล่อะประมาณวง2เนี่ยคือแบบพยายามอย่าแบบเดินเล่นนอกวงทุกคน ไม่งั้นตายครับผมไม่ใช่อะไรโซโล่ดิคือแบบจุดอ่อนเลยแบบที่ทุกคนจะมีคือผมจะแบบชอบเล่นนอกวงเลยแล้วแบบเล่นนอกวงทีไรคือแบบโดนดักวงตลอดแล้วก็ตายตลอดนะครับมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลยอันนี้แบบทุกคนก็น่าจะมีแบบผมนะใช่ปะถ้าเราไปเล่นในวงยืดได้ก่อนเนี่ยเราก็แบบว่าดักฆ่าชิวๆได้นะครับผมประมาณนั้นการเล่นโซโล่ก็แบบเล่นแบบใจเย็นก่อนก็ได้ครับไม่ต้องแบบรีบดันแบบว่า ดันแบบมั่วๆทุกคนเราอาจจะโดนหลายทางนะเพราะว่าโซโล่เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอคนประเภทไหนบ้างเพราะบางทีก็อาจจะแบบเจอคนแคมป์เยอะนะครับบางเกมก็อาจจะเจอคนแคมป์น้อยเนี่ยเราก็คาดการณ์ไม่ได้นะทุกคนไปฮะเดี๋ยวเราไปเข้าวงกันก่อนครับ วงแบบมันบีบไวมากช่วงนี้เอาจริง แต่ถ้าเล่นฝั่งโรงเรียนคือสบายเลยนะทุกคนนะ สบายจริงนะครับฝั่งโรงเรียน airdrop ยืนวงว่ะโอ้โหอยากได้ว่ะ มีคนยืน airdrop นะครับเห็นใช่ไหมทุกคน แต่คือแบบผมต้องปล่อยอ่ะ ได้ชิปอยู่ว่าหนึ่งอัน ยังถือว่าได้อยู่ มันเป็น SCAR 2ให้กับเราดีกว่าครับผมตอนนี้อยากได้ซองควงมากคือถ้าเราไปยืนใน airdrop ยืนวงได้ทุกคนผมบอกเลยว่าดีมากเว้ยมันจะทำให้เราแบบว่ามีทั้งแบบที่กระโดดอะเวลาเราไปเล่นนอกวงเราอยากจะกระโดดเข้าวงก็ได้เว้ย มันเจ๋งมากแต่เกมนี้แบบเราโดนแย่งไปแล้วครับผมทุกคน เราโดนแย่งไปแล้วเราต้องยอมเราต้องยอมอันนี้หลบ red zone ก่อนนะทุกคนนะเรา reset ไม่ได้นะครับเรากดโซโล่ได้ทุกคนไม่มีการเอ้ยมีตัวว่ะ หวัดดีเพื่อน โอ้โห ตกใจเลย คือเขาเห็นผมแล้วนี่หว่า น่าจะแอบตรงป้อมนะครับและประเด็นคือเราเปิดอยู่นอกหมอกแบบนี้เนี่ยคือซวยแน่ๆครับผมทุกคนว่าจะหลบ red zone แบบไม่ยิงกับใครแล้วแม่งเอ้ยมีตัวเดินมาหาเราเฉยเลยอันนี้ก็แล้วแต่ฝีมือของใครของมันแล้วนะครับถ้าโดนหนักหน้าวงแบบนี้ชูๆครับผมเหมือนมีตัววิ่งด้วยครับเมื่อกี้บ้าน L เราอย่าไปเปิดนะทุกคนถ้าเขาไม่เห็นเราอย่าไปเปิดนะครับเราวิ่งเข้าวงพร้อมกันก่อนถ้าเราเปิดเขาปุ๊บเนี่ยเราก็จะกลายเป็นฝ่ายที่แบบว่าต้องมารับ damage แทนนะครับผมรับทั้ง damage กระสุนรับทั้ง damage หมอกเว้ยทุกคนแรงจัดเลยไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอเครอดมาได้ครับผมวงนี้ก็น่าจะแบบยืนชิวๆได้อยู่ ตรงไหนวะ ผมน่าจะตาฝาดแหละผมว่าเอาจริง น่าจะตาถั่วแล้วแหละเกมนี้ผมจะเล่นแบบชิวๆเลย เล่นแบบ safe จัดนะครับเดินเกมแบบสไตล์สาย safe ไงทุกคน เน้นชัวร์ผมเฮ้ยด้านหน้ามีตัว เล่นเหลี่ยมเนินด้วยประเด็น เล่นยาผมทวัดกับเหลี่ยมนี้ ตรงม่านนี้เขาน่าจะเห็นเราแล้ว หรือให้เขารอลิงเฮ้ยนี่ไงผมเจอแล้ว อ๋อไม่ใช่นี่หว่า มันเป็นแสงจากไอวอล ตัวนี้ดักเราครับผม สงสัยจะต้องแบบรออย่างเดียวครับ ทุกคนดูนะแต่ผมจะยิง RPG ให้ดู เนี่ยครับพอเรายิงไปปุ๊บเราซูมเลย โอ้โหไม่ได้วะ โฮเมอร์ฮะ เดี๋ยวรอ cooldown โฮเมอร์หมดก่อนแล้วกันจริงๆผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราไม่รีบไปตอนนี้เนี่ยเราจะทันหรือเปล่าคือเราโดนดัก2ทางแล้วไงทุกคนมันก็จะมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับแต่ wall เราเยอะนะแล้วก็มีโคโน่ด้วยถ้าโดนยิงกดพร้อมกันเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์รอดนะ คิดว่านะครับคิดว่า ไม่ชัวร์เท่าไหร่ เกมนี้ได้3 kill ครับผมรอต่อไปครับผมมาขอยิงใครวะ RPG RPG มาผมรอเวลานี้มานานโอเคถือว่าได้อยู่ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ สงสัยเราจะไปเล่นฝั่งบ้านเขียวไม่ได้นะครับเราต้องรอรับฝั่งเดียวเว้ยคือถ้าผมดันหน้าเข้าตรงอ่ะผมจะโดน2ทางเว้ยทั้งฝั่งนี้กดทั้งฝั่งบ้านเขียวกดดังนั้นเนี่ยผมต้องเล่นฝั่งเนินอย่างเดียวครับผมเราต้องเคลียร์ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเว้ยเวลาเล่นเราก็ต้องแบบเล่นเป็น step แล้วก็สไตล์นะครับผมทุกคน เราจะไม่ดันมั่วนะครับ ก็คือหาจุด position แบบว่ามันได้เปรียบอะทุกคน เล่นยังไงให้ก็ได้นะครับให้แบบว่าเราได้เปรียบเท่านั้นด้านล่างมีตัวผมเอาไงเอากันเหรอวะจังหวะเนี้ยถ้าพร้อมเจอก็พร้อมใส่อ่ะวิ่งละวิ่งละ ระเบิดครับผมระเบิดคือสำคัญมาก เปิดมา โอเคได้อยู่
Quadra kill.
อันนี้ให้วอลเราเยอะเราแบบเก็บเลยนะทุกคนนะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องของหายใดๆทั้งสิ้นเก็บเลย โอ้ยวอลเยอะว่ะหิวว่ะ หิวว่ะ โทษทีว่ะผมหิวว่ะ สายชิวครับด้านบนยิงกัน ตอนนี้เราไม่มี RPG แล้วนะครับผมทุกคน ดังนั้นเวลาดันใครก็ต้องระวังนะ เดี๋ยวผมไปเคลียร์ด้านบนก่อน ไอ้วอลเยอะไม่ต้องกลัวนะครับคือแบบตั้งไปเลยอ่ะตั้งเอาแบบกันหัวไว้ก่อนเวลาขึ้นเนิน ขอชาร์จกันตรงบ้านเขียวเห็นละ เสร็จผมแน่นอน3คนว่ะ เอาแล้วผมแบบไม่ได้เก็บเสียงมาหรอวะ เก็บเสียงจริงดิ เอาไม่ได้เก็บเสียงหรอหรือว่าใส่ มีโดนนะผมเปิดเลยตอนนี้รอโดนอย่างเดียวเว้ย หมุนตัวหมุนตัว หมุนตัวใส่เอวไปมาโอ้โหเห็นตัวเดียววะแล้วอีกตัวไปไหนวะ ให้อยู่ด้านล่างชัวร์ ต้องพันยาวะทุกคนเจอแล้วเขาโดนหลังครับผมสวยจังหวะนี้รีบดันเลยครับผม ยึดวงก่อนได้เปรียบไว้ทุกคน พยายามคุมวงไว้ก่อนครับผม ตอนนี้ปล่อยให้เขาลุมกันเองครับผม โอเคได้อยู่ พยายามคุมไว้เราระเบิดมาหนึ่งลูกก่อน ปาไป พยายามเล่นเนาะ ตายละสวยถือว่าได้อยู่ ทำไมผมยิงไม่ได้วะ ตายมาดิ ทุกคนว่า <laughs> ร้องตายดังจังวะ เสร็จครับผมเกมนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ อาจจะแบบได้ kill แบบไม่ได้เวอร์มากทุกคนแต่ก็พอได้อยู่ครับเราเก็บมา5 kill ไงทุกคนนี่นะครับก็บวก17นะคือ rank Grand ผมตอนนี้เนี่ยถ้าบวกเต็มประมาณ23แต้มนะครับผมในทีมนะแต่บวก17เนี่ยมันห่างกับทีมประมาณกี่แต้มวะ ก็ประมาณ 5-6 แต้มอ่ะทุกคนประมาณนี้มันก็จะเฉลี่ยห่างกับเวลาเราเล่นทีมหรือว่าเล่นคู่ประมาณ 5-6 แต้มนะครับแต่ถ้าเราเล่นแบบนี้เนี่ยแล้วมันชนะรัวๆก็คือมันก็สบายนะมันก็ชิวๆนะทุกคนนะอาจจะเป็นเพราะว่า kill ผมน้อยด้วยนะครับถ้า kill ผมเยอะเนี่ยผมก็อาจจะแบบบวกไปถึง18 19อะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับผมทุกคน ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมสายเดินเกมแบบ safe ๆนะครับเน้นอันดับมากกว่า kill นะครับผม